สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ มาสรุปประเด็น วันนี้นะครับที่ ไปออกรายการโหนกระแสนะครับของคุณหนุ่มกรรชัย ก็ รอการมาชี้แจงนะครับ จาก พระท่านที่ถูก สีกากล่าวหานะฮะ แต่นิดนึงวันนี้ ทนายตลกตัวเองน่าจะตื่นทีวี พูดคำว่าจำยอมเป็นจำเป็นฮะ <laughs> อันนี้ตลกนะ มาดูอ้าวทำไมเราพูดจำเป็นออกไป จริงๆมันต้องจำยอมนะครับ มันเป็นการไป มีเพศสัมพันธ์อะไรกับพระโดยการถูกข่มขู่นะฮะ ข้อเท็จจริงยังไม่ยืนยันนะ จริงๆในข้อกฎหมายเนี่ย การถูกข่มขืนด้วยการถูกจำยอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันไม่มีคำว่าจำเป็นนะ ทนายตื่นทีวีฮะ <laughs> เคยออกอยู่แล้วนะ แต่ตื่นวันนี้ตื่นจริงๆ อ่าโอเค ไม่เป็นไร ก็พูดพูดให้กับทุกท่านเข้าใจหน่อย ในส่วนของ เอ่อคดีนี้นะครับ ก็ ยังไม่กล่าวหาใครต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะ ก็อยากให้ทางพระท่านเนี่ยมาชี้แจงนะครับ แต่เหนืออื่นใดแล้วเนี่ย ถ้าไม่สะดวกนะครับ ก็ เอ่อชี้แจงทางช่องใดช่องทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ ใน เอ่อ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรืออะไรหรือจะติดต่อมาก็ได้ แต่ถ้าเกิด ท่าน ยังไม่สามารถ ที่จะให้การใดๆหรือชี้แจงใดๆเพราะคิดว่าถูกกล่าวหาปลักปลำนะครับ ทนายยินดีครับ ที่จะหาความบริสุทธิ์ นะครับ ที่จะตามหาความบริสุทธิ์ให้กับ องค์พระท่านนะครับ ถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยไม่เป็นตามที่โยมสีกากล่าวหา รับรองครับ ทนายช่วยพระแน่นอน เพราะเรื่องพุทธศาสนาเรื่องศาสนา ทนายไพศาลจะไม่ยอมปล่อยผ่านนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้ผมให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเราคงไม่สามารถปล่อยให้ สีกามากล่าวหาพระที่เป็นผู้บริสุทธิ์ได้ หรือเราคงไม่ยอมปล่อยให้ พระที่ ประพฤติละเมิดพระธรรมวินัยเนี่ยอยู่ในศาสนาได้ เพราะมันเป็นความเชื่อของเราชาวพุทธนะฮะ แล้วมันเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะครับ อยากให้เข้าใจทนายนะ บางทีทนายไปกับทีมงานหมอปลาเนี่ย <coughs> อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ทางทีมงานหมอปลาเนี่ย มีคนมาร้องทุกข์เยอะมากที่บ้าน ถ้าใครได้มาสัมผัสนะครับ ที่บ้านหมอปลาเนี่ย จะรู้ว่าหมอปลาเนี่ยกับหมอน้ำฟ้าเนี่ย ช่วยคนไว้เยอะมาก มากจริงๆ ด้วยเงินส่วนตัวเอง ซึ่งผมไปเห็นมาแล้วเนี่ย ผมยืนยันเลยนะว่าที่คุณเห็น เอ่อ เขา พูดจาแรงๆ หรืออาจจะดู หนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยผมบอกท่านเลยว่า เป็นตัวเขาจริงๆไม่มีการสร้างภาพไม่มีเฟซเขาพูดภาษา ชาวบ้านธรรมดาครับเหมือนคนที่บ้านคุยกัน คือ พอคนมาร้องทุกข์ผู้เสียหายมาร้องทุกข์หมอปลาเนี่ยบางส่วนมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อความงมงายเงี้ยหมอปลาก็ต้องติดต่อ ทนาย มานะครับซึ่ง เอ่อ ผมเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ส่วน น้องทนายขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงนะครับน้องทนายโดบิตาเนี่ย ยินดีช่วยทุกคนเลยแต่ท่านอยู่ไกลมากนะครับ <laughs> อยู่ อยู่อุดร นะครับด้วยสถานการณ์นี้ด้วยการเดินทางอะไรก็ค่อนข้างลำบากนะ แต่ทนายไพศาลเนี่ยก็คืออยู่ใกล้นะครับ ในเรื่องนี้ก็คือเราต้องพิสูจน์เพราะว่าทนายไพศาลเนี่ยก็คือจะช่วยจะรับช่วยอยู่แล้วนะครับว่า คนที่ถูกรังแกอย่างที่เคยบอกไปนะครับถูกรังแกถูกกล่าวหาถูกให้ร้ายนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเป็นเรื่องศาสนานะครับเรื่องความเชื่อโดยเฉพาะเรื่องศาสนาเนี่ย กับเรื่องผู้หญิงการถูกล่วงละเมิดการข่มขืนเนี่ยผมไม่ยอมเลยนะผมบอกไว้ก่อนเจอกันนะครับทุกเคส สำหรับ ใครที่ล่วงละเมิดนะครับในเรื่องศาสนาเพราะผมเป็นชาวพุทธเป็นประชาชนคนไทยนะฮะแล้วก็เรื่องของ การละเมิดทางเพศนะครับ การทำร้ายเด็ก ทำร้ายคนแก่เนี่ยผมยืนยันนะ ผมช่วยได้เคสไหนผมช่วยเลยนะแล้วผมไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปด้วย นะครับ เหนืออื่นใดก็อยากให้เข้าใจนะครับทนายทุกท่านมีเจตนาที่ดีจะช่วยเหลือสังคมนะครับ เออจริงๆผมเข้าใจได้อยู่นะว่าเออรักคนนั้นชอบคนนี้แต่ผมยืนยันนะ <coughs> ในอาชีพทนายความเราเนี่ย ทนายทุกคนได้ผ่านการอบรมนะครับมารยาททนาย ทุกคนมี เอ่อมีเหตุมีผลของตัวเองนะครับก็ อยากให้เข้าใจในแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ก็สบายๆวันนี้ทนายกำลังเดินทางกลับนะครับมีการตรวจโควิดเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ เอ่อ วันนี้ในส่วน ข้อเท็จจริงนี้ที่ได้ออกไปในรายการโหนกระแสเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย รอติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวทนายเนี่ย จะขึ้นไลฟ์สดนะครับในช่องทนาย นะครับส่วนใครยังหาช่องทนายไม่เจอก็ช่วยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นช่อง YouTube ใหม่ นะครับชื่อช่องทนายไพศาลช่วยด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ยังมีผู้ติดตามไม่ถึงพันนะครับแล้วก็การไลฟ์ชั่วโมงผมก็เพิ่งทราบนะมันต้องใช้ สี่พัน ชั่วโมงหรือ ห้าพัน อะไรเนี่ยก็ยังไม่ถึงเพราะว่าทนายเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรถ้าไม่เกี่ยวกับคดีคือ ต้องบอกก่อนว่าทนายจริงๆเป็นคนตลกสนุกพูดเก่งนะฮะแต่พอเจอกล้องเนี่ยพูดไม่เก่งเลย ก็พยายามหาเรื่องให้ทนายพูดหน่อยละกันนะครับอยากได้แนวไหนดุดันเหตุผล ก็ทำได้นะครับแต่จริงๆก็โดยส่วนตัวเป็นคน เป็นคน เสียงดังอยู่แล้วนะครับจริงๆไม่มีอะไรนะครับมีเหตุมีผลนะอาจจะมีดุดุบ้างอะไรบ้างจริงไม่มีอะไรฮะ ครับเรียกใช้ทนายไพศาลได้นะครับถ้าถูก ร้องเรียนถูกกล่าวหาถูกรังแกไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับยินดีครับ เอ่อร้องเรียนมาที่ช่องทนายไพศาลช่วยด้วยหรือช่องหมอปลาแฟมิลี่หมอปลาช่วยด้วยตุ๊กติ๊ก Channel ช่วยด้วยก่อคุณตั้มก่อการดีช่วยช่วยด้วยน้ำฟ้ากาลเกตช่องเอ่อหมอฟ้าหรือช่องทุกคนที่เป็นพันธมิตรเราอะนะครับ ช่วยด้วยแต่จริงๆทุกช่องดีหมดนะฮะไม่ว่าจริงๆผมไม่อยากให้มีฝักมีฝ่ายนะคือจริงๆการกล่าวหาอะไรใดๆใครเนี่ยเอ่อเราอยากให้ความเป็นธรรมก่อนให้ เอ่อเป็นการพิสูจน์หลักฐานกันจนสิ้นสงสัยแล้วมีคำพิพากษามาแล้วจนถึงที่สุดเนี่ยค่อยตัดสินกันบางอย่างความรักความชอบเหตุผลอารมณ์ในแต่ละคนก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันคิดต่างกันแต่ขอให้ เอ่อแตกต่างแต่ไม่แตกแยกดีกว่าครับนะครับ ส่วนตัวผมนั้นก็ ไม่มีข้อขัดแย้งกับ ใครๆท่านไหน นะครับนักกฎหมายด้วยกันเอ่อเข้าใจกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามการไลค์การแชร์ความคืบหน้าของคดีในทุกคดีที่ทนายไพศาลช่วยด้วยทำนะครับ แล้วก็คดีวันนี้นะครับ วันนี้ด้วยนะครับในส่วนของเรื่องพระนะครับ ที่ได้มีข่าวไปวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับยังไงก็อยากจะให้ ติดตามหาเรื่องให้ทนายมาคุยหน่อยนะครับวันนี้ก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีวันนี้ก็ขายหน้าไปแล้วนะครับ <laughs> จำยอมนะครับเป็นจำเป็นตื่นตื่นกล้องตื่นทีวีก็ออกมาหลายรายการแล้วนะฮะแต่ก็ยังตื่นอยู่ นะครับนั่นนั่นนั่นคือตื่นเต้นนิดนึงนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ